อืม ต่อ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  นี่คือ ปลาย่อนครับพี่น้องครับปลาหนังหรือท่าปลาแดก อืม ปิ้งไก่ทาปลาแดก สบายดีพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สปปลาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับณเมืองสังทองครับเส้นเวียงจันทร์สิไปทางสารคาม ตอนนี้เขากลับมาจากสารคามแล้วหลังจากที่ไปเที่ยวบุญแข่งเฮือ
ครับ
นะครับไปวนกับพี่น้องทั้งสารคามครับก็เลยแวะมากินข้าวร้านนี้พี่น้องครับผมไป โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือ ปลาย่อนครับพี่น้องครับปลาหนังหรือท่าปลาแดก อืม นะครับเบิ่งครับมันหอนเลย อืมเอาเอาลุยพี่น้องลุย อืมเจ้าตักไหว สุดยอดครับ อันนี้คือปิ้งไก่ทาปลาแดก เด็ดมาก นะผัดเผ็ดหมูปลาตับกหุ่งอันนี้ก็ต้มไก่สมุนไพรพี่น้องครับแต่ว่าไก่เขาจะแยกน้ำอันนี้คือน้ำซุปสมุนไพร น้ำซุปของต้มไก่ส่วนตัวนี้คือไก่นะฮะ ผม นึกว่าเราจะต้มมากแต่เขาสดน้ำนะก็เลยแยกต้มไก่ไก่ได้มากเอา ลุยครับ บรรยากาศริมโขงพี่น้องครับ ตรงข้ามกับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะฮะ อืม โอ้ signature เลยพี่น้อง สั่งมาบาทแล้วนะพี่น้องนะ
นี่อ้ายต้องเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ย
ต้องคุยก็ตำมะฮุงครับ
เฮ้ย
เด้อเนี่ยเอาปลาเนี่ยคุยตำมะฮุงมา
มาแม่แม่ อืม
อืมมันไปแล้ว
ลงมาลงมาเลย เนี่ยสั่งมาบาทเลย ก็คือปิ้งไก่พี่น้องครับ ปิ้งไก่ท่าปลาแดกครับอืม อืม เอามาแดก อืม พี่น้องลุยลุยลุย อืม นี่
มันบริหารเจ้าบ่บ่
โดย อืม อืมครับเราชิมนะครับ นี่คือ
ยังก่อนครับเผ็ดหมูป่า
อืม หมูปลา เดี๋ยว เขาห่อนเขาเหนียวจำที่นะครับ ทำน้ำครับอืม อืม ประหยัดสดด้วยเนอะยังไงครับ อืม ต้มต้มไก่
เอาเฮ็ดแบบนี้เขาเฮ็ดได้แล้วเอาสีตอนไก่ลงในน้ำมันนะ
อืม
มันคือต้มไก่บ้านเฮา
ครับครับ มามา ครับ อืม อืม มามา ครับประหยัดครับ ทำพุ่งครับ ระหว่างทาง เราเดินทางกลับจากเมืองสารคาม หรือเวียงจันทน์ เข้ากันจากกระบาลมันนี้พี่น้องครับผม จัดมาก ประมาณ
ขึ้นมวยแห้งครับเพื่อน มีน้ำมาอยู่เนาะ
ครับไป กินอะไรครับกินส้มเนื้อ
จุ่มนะ
อืม อันนี้คือ ต้มไก่สมุนไพร นะครับ ต้องกินแบบต้องกินกินกิน อืม น้ำจิ้มนะฮะ อืมครับครับ เทียบ นะครับ ประทับใจอยู่ที่ลอง ไปงาน
ไปยอดมันมัน
นะครับ อืม จิ้มกับ ส้มตำนะครับ อืม ปิ้งปลาทาปลาแดกขนม พี่น้องมาก ต่อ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 
อืม อืม ฉันอยากกินน้ำ
ขอบคุณหน่อย ร้านหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ คือหลัง
แซ่บครับแซ่บ มันครับ ยังก็ช่องโอนชาแนลครับ
อืม อยู่นั่น
หมูป่าแซ่บเรียบร้อย
อืมไปถามอยู่
บนหมูป่าเลี้ยงไหม
อืม
หมูป่า ล่ามาได้ยังไง
อืม อืม ต่อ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  นี่ครับแซ่บแซ่บแซ่บ เด็ดมากเลยอันนี้นะฮะ นี่ ที่ไม่เจอได้หมดเลย ปิ้งปลายอนทาบะเดียว พี่น้อง กระบอกสองมันสองตัวก่อน
เอา ยังบัด
มาหลายเดี๋ยวบัดนี้
เกิดมูลมากเป็น
เตะ
สี่ยังมันอะไรมา
เอามาได้ต่อละหนึ่ง
สู้
ชิวจะมาอะไรไก่
เอามันจะอะไรยังไงวะ ถามบูหูนี่แหละ มันแม่นอะไร
อะไรเพื่อนตัวนี้
จังไรเท่าไรแต่ถามกูเป็นหูนะครับ
ไปนั่นต่อนะ
ไปคุย
รีบไปอย่ามาตอดนี่นะไอ้พี่ใครจะมากวนไม่กันยืนซื้อยืนซื้อ
โอ้ มันจะตอดก็แบบนี้
ไปเอาอย่า
เดี๋ยวปากฟูได้เลยนะ
แม่งงอกกูหัน
จะบริบอกเรื่องตอดตอด
บอก
เมียอยู่
ว่าก่อนเขาว่ามันก็มีไม่กี่ล้านอยู่แล้ว
โอ้
ตอนทุกเนี่ยตอนหน้าหุ่น
โอ้ล่ะ โอ้ห่วยระวังนะเสือ
มันเอาให้ดีตัวนี้
ห่วยโยโยโย
อืมอืมอืม
โย
อืมอืม ไปล้างมือมากินเขากูไปไปวางไปไปล้างมือก่อน ไป เดี๋ยวห่วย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  โอ้ย ก็กวดกูจะนอน
เสียบจะนอนไปเนี่ย
เอาไปลองมา เดี๋ยว อืม ปิ้งไก่ครับอะไรครับ เด็ดมาก เอามา